สวัสดีค่ะมื้อนี้เราก็เปิดคลิปกันอยู่ในรถเนาะมื้อนี้ ก็เป็นวันอาทิตย์เนาะหลังจากเราบ่ได้เปิดคลิปมาโดนเนาะมื้อนี้เราก็มีเวรนะคะ เฝ้าโชว์รูมเนาะเพราะว่ามันจะเป็นเวรไผเวรมันมื้อนี้เราก็อยู่ผู้เดียว มื้อนี้เปิดหัว ของเดือนใหม่เนาะเราก็เลยสิพาไปเบิ่งนะคะ ในการ ความเชื่อของเรานะคะของเซลล์เนาะก็คือเฮาขอเพิ่นไว้เฮาก็เลยมาเฮ็ดตามคำขอนะคะแล้วก็มาถวายให้เพิ่นก็สิเป็น ม้าลายสองโตนะคะแล้วก็ผลไม้นะคะห้าอย่าง ให้ศาลตายายเฮาศาลพระภูมิเฮานะคะเพื่อให้ ต้นเดือนของเฮาเฮงๆปังๆนะคะ ความเชื่อกะของไผของมันแล้วแต่ไผมันเนาะบางคนเพิ่นก็เชื่อในแบบหนึ่งบางคนเฮาก็เชื่อในแบบหนึ่งเฮาก็บ่ ลบหลู่ความเชื่อของไผของมันเนาะเดี๋ยวเฮาสิฮอดบริษัทแล้วเดี๋ยวเฮามาถ่ายเบิ่งค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังไปสแกนบัตรนะคะ มื้อนี้วันอาทิตย์ก็ค่อนข้างที่จะเงียบ เพราะว่าถ้าเป็นฝ่ายออฟฟิศจั่งซี้เขาก็จะบ่ได้มาเฮ็ดงานนะคะก็จะมีแค่เซลล์ที่เข้าเวรนะคะ ก็ค่อนข้างที่สิมืดแหน่ ค่ะอันนี้ก็จะเป็นข้าวของที่เราเอามาเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามา เก็บของลงก่อนของก็ค่อนข้างที่สิหลายนิดนึง อันนี้ม้าลายเราก็สิอยู่ ข้างเทิง เพราะว่าเราสั่งมาเราก็เอาส่งลง บริษัทนะคะ หัวคือเป็นแนวนั้น ค่อนข้างลมสิแรงแรงเดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ ถือหลายอย่าง ค่ะ <laughs> บ่เป็นหยังดอกเนาะ เพราะว่าของเราพะรุงพะรังแรงจักข้างซ้ายข้างขวานะคะ ตอนนี้เรากำลังขึ้นไป เทิงโชว์รูมเรานะคะเพื่อไปเตรียมของแล้วก็รายงานกุญแจเนาะว่า รถเราอยู่ครบบ่อิหยังจั่งซี้เนาะ ก็เมื่อย ค่ะตอนนี้เรากำลังสิลงไปข้างล่างนะคะ เพื่อไปไหว้ศาลตายายนะคะแล้วก็ ศาลพระภูมิ อันนี้ก็จะเป็นม้าลายที่เราถวายนะคะ ให้ตากับยายแล้วก็ศาลพระภูมิเรา กับผลไม้ห้าอย่าง ก็จะมีคนถวายคือเราก็มีนะคะ เพิ่นก็ถวายคือกัน วิวบริเวณหลังบริษัทเรานะคะ สวยมาก ตอนนี้ก็เข้าฤดูเก็บเกี่ยวข้าวเนาะค่ะ เราก็สิไปทางลัดมันจะง่าย เพราะว่าลัดไปนิดนึงก็คือ ฮอดร้านที่เรานัดกับหมู่ ตอนนี้มันเข้าหนาว เอ๊ะ ตอนนี้ก็เข้าหน้าหนาวเนาะค่ะ อยู่ที่อุบลเรา บรรยากาศก็คือค่ำไวไวเนาะ แล้วก็บรรยากาศดีดี อากาศคือแบบฟินแรงนะคะ หน้าหนาว เบิ่งวิวทิวทัศน์ สวยมาก เขาก็จะมีคนเดินนำเนาะ คนเดินอยู่นี่ แต่บ่รู้ว่าไปได้บ่ <laughs> ไปได้บ่เนาะ ไปได้ไหมอ่ะ อุ๊ย ไปไม่ได้ ชิบหายละ อันนี้จะเป็นวิทยาลัยเก่าที่เราเคยเรียนนะคะ วิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีนะคะ ก็เรียนอยู่ประมาณ ปวช ปวส แล้วก็ เรียนจบก็ไปต่อม.อุบลต่อนะคะ มาแถวนี้แล้วคิดฮอดความหลัง แต่ร้านหลายหลายร้านก็ปิดด้วย ภาวะเศรษฐกิจหลายหลายอย่างเนาะ อันนี้ก็สิเป็นโซนเมืองเก่านะคะ โซนเมืองเก่า ของอุบล เป็นโซนเมืองเก่าอุบลราชธานี อันนี้จะเป็นน้ำพุวงเวียนน้ำพุ เดี๋ยว ขออนุญาตไปขับรถกันเด้อ อันนี้เป็นโซนเมืองเก่านะคะ บรรยากาศก็จะออกโบราณโบราณแหน่ก็มีบางตึกที่เขารีโนเวทใหม่ บางตึกเขาก็บ่ได้รี แต่มักแบบบ่รีมากกว่านะ มันเบิ่งแบบขลังดีแหม มันขลังดี มักมาถ่ายรูปแถวนี้ เพราะว่า มันดูวินเทจอะทุกคน <laughs> เดี๋ยวใส่วะ เดี๋ยวนี้หรือเปล่า หรือไม่ใช่ หรือไม่ใช่หรือเปล่า ว้ายเข้าผิดซอยตายห่าแล้ว โอ้ยฉันเหนื่อย ฉันเข้าผิดซอยอุ้ยได้อยู่ ฉันจะพยายาม โอ้ตาย ก็คือคันถนนแถวนี้ข้อเสียคือ มันเป็นวันเวย์อะทุกคนคันเข้าผิดนี่ซวยเลย นี่ริมมูล บรรยากาศดีมากนะทุกคน อันนี้จะเป็นร้านแฮมเบอร์เกอร์ ได้นั่งริมมูล เอาแบบวิว เอาอะไรอย่างนี้ มีหมองจอดรถบ่น้อบาด เอ้า ฉันงง บ่ได้มาโดน งง ร้านเยอะมาก ร้านเยอะเวอร์ อุ้ยเขาก็เลยจอดไกลแท้ ว้า
กูทำไม
ไม่ กูถ่ายให้เห็นบรรยากาศไงว่ากูมา
สรุปกูไม่ต้อง
กูแบบ <laughs> ทำงานเฟสอย่างนี้ เออ เฮ้ยอีกี้มัน
มาแล้วพี่น้อง
หล่อเว้ย เออ สวย เบอร์
นี่ฟังไปนี่ไว้พี่จ๊อบ
จอย
ใจเนี่ย
จอย จอยมึงยิ้มดิ เออ
ว่าแล้วมันจะ